หนึ่งนาทีนะครับ
นาลุงพล วังปู่นะคะเนาะค่ะ ที่นี่เราคือวังปู่นะคะ เอฟ ซี จ้านะคะ <laughs> เอาไปตั้งแอบไว้นั่นน้องเสือ ชุมชนยูทูบเบอร์นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายค่ะ ค่ะ อะไรนะคะ ลูกค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อไม่เป็นไรนะคะเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเอาอันนี้ก่อนนะคะเนาะค่ะ เรื่องอะไรเอ่ยนะคะ <coughs> ไปเอาร่มก่อนนะคะ เอาร่มก่อนเอาร่มก่อน
อ้าวรถพี่จันหอมใหญ่แท้ โอ้ my god
ที่มีทั้งร่มใหญ่ร่มเล็ก
โอ้โห ทุกคนดู พี่จันหอมมีร่มใหญ่นะครับ อย่างนี้ดีเลยนะฮะ จะได้พึ่งใบบุญนะ
มีทั้งร่มใหญ่ร่มเล็กอะพี่ยังมีทั้งสองอันนะ
คุณธนพรฝนตกรักษาสุขภาพด้วยนะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณหญิงเล็กนะครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะสวัสดีค่ะค่ะ
คุณดุจดาวสวัสดีครับผม คุณเทียนประภานะ
ค่ะนอนที่ไหนพี่หอมมันมีบ้านเช่าเนอะค่ะ
น้องภูมิสนุกคิดสนุกเล่นนะ คุณรัชราพรนะขอบคุณนะครับ
มาอยู่นี่นานแล้วนะคะไปไปมามานานแล้วนะคะ
คุณอปโป้คุณพัสรา คุณจินตรา คุณมิยาวดีนะฮะขอบคุณทุกท่านครับผม
อยู่บ้านเช่านะคะเนาะค่ะ
แอดน้อยมาแล้วนะฮะแอดมิน น้อยอยู่ที่เครื่องที่สองนะแอดมินโอ๊ตอยู่ที่เครื่องที่หนึ่งนะ อ่าขอบคุณนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นแล้ว อี พี สามต่อเลยเนาะนะ นะเดี๋ยวจะขึ้นแล้ว อี พี สามต่อเลยเนาะทุกคนนะ
นี่ขาตั้งใครของน้องไทยบ้านนอกหรือเปล่าไม่รู้ไม่ใช่นะไทยมีเยอะ ค่ะค่ะคุณสุสายธรรมสวัสดียามเช้าจ้าจากคุณใหม่ค่ะ ลูกเตียนเพราะอายุป้ามากแล้วมันอันตรายเรื่องอะไรเอ่ยนะคะ อันตรายอะไรนะคะคุณวิยาวดีสวัสดีค่ะคุณหญิงสวัสดีค่ะ ค่ะขอบคุณแห่งพาเสน่ห์ค่ะวันนั้นค่ะนะคะ
ตอนนี้นาลุงพลฝนตกนะทุกคน เนื่องจากตอนเช้ามีเวลาไลฟ์น้อยนะพี่เสือก็จะไลฟ์เยอะๆเลยนะ
ค่ะสวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะเข้ามาทักทายนะคะ
นาลุงพล
เข้ามากดไลค์กดติดตามนะคะกด subscribe นะคะ
ฝนตกแต่เช้า โอเค นาลุงพลฝนตกแต่เช้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวปาเดินเที่ยวนะคะเอานะคะทุกครั้งก็ อันนี้มันอยู่นู่นเนาะ อืม ก็เลยไปนั่งนู่น ฝนตกแล้วค่ะ
ฝนตกแล
ช่วยช่วยดันพี่จันหอมหน่อยนะคะ
้ว
ขอบคุณครับน้องใหม่นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังไม่ถึงสามหมื่นเหลืออีกร้อยกว่านะคะเนาะค่ะค่ะ
โอ้
ค่ะคุณ
วันนี้ก็ได้แล้วพี่หอม
อันนี้ นั่นนะฝนตกเลยค่ะพี่หอมดูแลสุขภาพค่ะฝนตกค่ะ
วันนี้ยังไงก็ยังไงก็
อ่า
ไอ้นั่นอยู่แล้ว
F เอฟ ซี น้องเสือนะคะใครยังไม่ได้มาเที่ยวช่องแอดจันหอม Channel กระโดดมาด้วยเด้อนะคะ กดแล้วสักสามนาทีก็วิ่งไปก็ได้นะคะ เราให้ถึงสามหมื่นนะคะเหลือร้อยกว่าแล้วไลค์นะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซีที่ไว้วางใจนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณอุบลรัตน์สวัสดีตอนเช้าๆลูกเสือขอบพระคุณครับคุณเจนี่ส่งหัวใจมาคุณอันเซงส่งใจมานะป้าลายทำอาหารนะฮะส่งหัวใจมานะครับผม
สวัสดีทุกท่านทุกคน ตอนนี้สองเก้าสวัสดีจ้าใครมาแต่เช้า
ถึงขั้นกลาง
นะ
นะคะ
ร่มกัน
ขอบคุณคุณวันเพ็ญนะครับส่งหัวใจมาให้นะครับผม
สองเก้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
โอ้โห
ดีใจด้วยน้องเสือวันนี้ก็เดินออกแล้วใช่ไหมครับผมมีเสือออกวันนี้ครับ
โอ้นะคะโน่นใครมาแต่เช้านะคะ
ขอบคุณคุณบัวผักนะ
ถึงขั้นกลางร่มกลางร่มกัน
คุณแม่แคบหมูลำลำสวัสดีครับ
เออค่ะคนนี้เราขาดไม่ได้เลยนะคะ เอฟ ซี จ๋านะคะ
มาเช้ากับผมได้ยังไง
ขาดคนคนนี้ไม่ได้ค่ะสีสันในอัน
วันนี้
นี่ พี่จันหอม
YouTube เนอะ
วันนี้มาสายกว่าทุกคนเลย
ใช่ไหม
เข้ามากันห้าช่องแล้วนายโพธิเพิ่งมาถึง
ใช่ไหมวันนี้นายโพธิเกิดอะไรขึ้นนะ
เกิดอะไรขึ้น
วันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่า
คะ ต้องต้องรู้ก่อนเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวแม่อันนี้ตั้งกล้องก่อน
ผมตื่นสาย ผมตื่นสายหนึ่งวัน
อืม
เออ
ขออนุญาตเมียไหมนั่น
ผมตื่นสายหนึ่งวันแล้วก็เลยมาสายนิดนึง
อืม ครับผม
โอ้วันนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ
นะครับ
เกิดอะไรขึ้นกับนายโพธิ
ก็เลยตื่น